สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมีนาม่วงอิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนผาแดงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การร่ายรำที่งดงาม แต่คือมรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทยหล่มอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่คือการแสดงฟ้อนแขบลาน ซึ่งจัดขึ้นในงานบุญบั้งไฟหรือที่เรียกว่าบุญหลวง เพื่อบูชาเจ้าพ่อมเหสักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เป็นการร้องขอให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผืนดินและผู้คน เอกลักษณ์ของฟ้อนแขบลานอยู่ที่เครื่องแต่งกาย เสื้อที่ประดับด้วยแขบลาน หรือแถบใบลานย้อมสีเหลือง ผ้าโพกหัวสีแดงอันเป็นสัญลักษณ์ของพลังศรัทธาและความเข้มแข็ง รวมถึงส่วยมือและเครื่องประดับที่สะท้อนวิถีเกษตรกรรมของชุมชน แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจของแขบลานยังคงเดิม คือการสืบทอดความเชื่อ ความศรัทธา และรากเหง้าแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยหล่มที่ผูกพันกับผืนดินและสายน้ำ ผ่านการฟ้อนรำอันงดงามที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ